ลุงตู่สอนขนมครกมาแล้วครับมาครับมีหลายคนนะครับอยากจะรู้นะครับว่า เริ่มขายขนมครกครับควรจะต้องใช้กี่เตาดีครับวันนี้ก็มีลูกศิษย์มาเรียนนะครับเลยถือโอกาสจะแนะนำให้นะครับว่า เริ่มขายเราควรจะใช้กี่เตาดีนะครับเนาะคนเดียวเนี่ยใช้กี่เตาถึงจะเหมาะสม อ่ะ สมมตินะเริ่มขายเนี่ยใหม่ๆเลยนะใหม่ๆเลยฝึกใหม่ๆเลยเนี่ย ควรแค่สองเตาไปก่อนถ้ามีสามเตาก็สามเตาไปถ้าไม่มีถ้ามีถ้าไม่มีก็คือควรซื้อสองเตาไปก่อน เพราะว่าเริ่มแรกเดี๋ยวเพิ่งเอาเยอะเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ตลาดเป็นยังไงพื้นที่ขายเป็นยังไงและสำคัญคือคนยังไม่รู้จักเราด้วย คนยังไม่รู้เราขายขนมครกถ้าเราขายดีขึ้นแล้ว ก็ค่อยเพิ่มสามเตาสี่เตา คนหนึ่งเนี่ยที่เหมาะสมที่สุดคือประมาณสี่เตาเต็มที่ได้สี่เตาถ้าหากว่าห้าเตาเลยเนี่ยเราจะแคะไม่ทัน ไม่ทันยังไงก็ทันคือหนึ่งทั้งหยอดทั้งแคะทั้งขายหน้าร้านคนเดียวไม่ทันแน่นอนถ้าห้าเตาอ่ะ เต็มที่ได้ทั้งสุดเลยคือสี่เตาเหมาะที่สุด นะถ้าหากว่าจะห้าเตาอ่ะห้าเตาหกเตาต้องหาคนช่วย เพราะฉะนั้นคนดีที่เหมาะสมเตาที่เหมาะสมที่สุดคือสี่เตานะเพื่อนนะอย่ามากกว่าห้าเตานะครับถ้าห้าเตาเราจะขายไม่ทันนะครับนะนี่ครับลุงตู่แนะนำให้นะครับนะ